สุกัญญาแจ่มไทยสงฆ์ ขอมีความสุขมากๆจ้าคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองรวยชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนก็ขอให้รวย16นี้ก็รวยเพียงสาธุร่ำรวยร่ำรวยขอให้ไม่โดนปล้นเพียง
เพียง
เออ
เรียบร้อยนะครับวันเกิดเรียบร้อย
รวย ไม่มีเค้กก็เป่าแต่โมไปอยู่
วันเกิดของตัวเองแต่มีของขวัญให้เมียนะครับ
เฮ้ยเน่
ของขวัญให้เมียนะครับผม
วันเกิดตัวเองนะเขาซื้อให้อาดูดิเนี่ยโคตรดีเลยอาไม่ยอมรับ
อะไรซื้ออะไรมาซื้ออะไรมาซื้อตอนไหน
มือถือ
ซื้อตอนไหน
หนูนี่แหละเป็นคนส่งให้
อ่ะ อาจจะมีอะไรให้ซึ้งๆหน่อย
วันเกิดเขาเขายังซื้อให้อาดูดิเนี่ย
ก็ ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณ มา อะไรอย่างน้อยก็ยังเห็นแบบอะไรในตัวเราบ้างอะไร
เห็นอะไรเห็นอะไรในตัวเขาที่การพูดเนี่ย เห็นอะไรในตัวยายเล็ก
เราก็มีก็ทะเลาะกันบ้างไงแต่มันก็ผูกพันกันมาอยู่มา10 กว่าปีแล้วก็คงอยู่กันเป็นอย่างนี้แหละทะเลาะกันก็ต้องให้อภัยกัน
ใครให้อภัยหมายถึงพี่การให้อภัยอาคนเดียวเลยอาที่ใคร
นี่เลย ไม่กดตอนไหนนะยังไงไม่กดไม่ไวจังกัน แอบมา
เขาแอบเจรจาต่อรองกับหนูสองคน
ขอบคุณนะ
อู้
รักนะจุ๊บจุ๊บ นี่เลย1 8
เอาไง
ได้แลกเปลี่ยนแล้วกันตอนนี้มันจะใช้ไง มันยังไม่
แล้วถอดซิมออกมาเลยถ้าถอดซิมใส่ไปเลย
อันนี้แล้วไอ้ต้นนี้ล่ะไป
อาก็แทงหวยก่อน
แค่ทำจะทำได้อยู่
อาแทงหวยเครื่องนั้นไปก่อน
แล้วทำเอง แล้วให้ฝนทำแบบนี้ผมจะส่งนี้ไปให้ลิงก์ไปให้
อันนี้มันคือต้องชาร์จก่อนไม่ใช่เหรอชาร์จอย่าง
มันมีแบตอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว
มีแบตอยู่แล้ว
ดูดิเนี่ย สามีที่ประเสริฐที่สุดหนูจะบอกว่าซื้อให้ใครบอกว่าซื้อให้ยายเล็กเขาอยากเซอร์ไพรส์ดู ไปหาผัวจากนี้ที่ไหน
แล้วจะทำไงจะเล่นไง
ดู
เอออันนี้ไปใส่หน้ากากสีดาแล้วเก็บไว้
เก็บให้หลานไป วันเกิดตัวเองซื้อให้เมีย
อันนี้มันก็เล่นได้ทุกอย่างเหรอเฟิร์นเอาอย่าง
ได้ทุกอย่างได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดอาใช้เครื่องนี้อาก็โหลดแอปหวยมาเลยมันมีแอปหวย KK อยู่เวลาอาเล่นอาก็กดแอปหวยเลยไม่ต้องไปเข้าลิงก์แบบนี้เหมือนเครื่องนี้
ทำไม่เป็นทำเลย
ให้พี่กันทำให้ก็ได้
แล้วส่งลิงก์ไปให้มันก็มีอยู่แล้วใช่ไหม
มันก็ต้องส่งลิงก์มาอีกไม่ได้อีกอ่ะงานก็
ไม่ใช่มันก็ไม่ต้องสมัครอะไรใหม่เลย
ไม่ใช่ไม่เอา
มันก็มีอยู่แล้วถ้ามีธนาคารมันเดิมมันก็มีอยู่แล้ว
ใช่แต่มันต้องโยกธนาคารมาเครื่องนี้เฉยๆมันไม่ได้ทำยากถ้า
ก็ใช่ไงไม่ได้ยากหรอกทำง่ายนิดเดียว
NCB ยังทำง่าย
แล้วพวกอันอื่นนะข้อมูลหายไหมพวก
มันก็ต้องเปลี่ยนเครื่องไงก็
โทรชาร์จก็อยู่ไหม
เปลี่ยนเครื่อง
ต้องเปลี่ยนเครื่องนี้ให้หมดไง
ผมไม่ต้องกลัวหรอกก็ปล่อยมันหายไปเถอะ
ไม่พวกไม่ใช่พวกไม่อยู่พวกอะไรอย่างเงี้ยแอร์อะไรก็อยู่มันก็อยู่ในนี้หมดแล้วอะไรเลยอ่ะจะหายไหม
พวกอะไร
ก็อาก็ใช้ลายเดิมสิ
ใครจะทำ
ถ้าใช้ลายเดิมก็ไม่หายอยู่
ใช้ลายเดิมนี่แหละ
โอเคเปิดเลยเปิดใช้เลย นั่นเลย
ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยใส่ได้เลยเหรอ มันยังไม่เข้าเลย
ก็
เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่
ขออนุญาตจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับผมก็ Happy Birthday ไปแล้วนะครับก็ขอ
ได้ยัง
ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกคำอวยพรนะครับขอบคุณครับผม